วันนี้แบบดีใจที่ทุกคนแฟนๆมาหาเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนก็โอ๊ยมารอกันนานพอสมควรเลย ก็ขอบคุณที่พี่ๆมารอกันมากๆเลยครับ วันนี้ก็มีความสุขมากๆเลยครับที่ได้ร้องเพลงใหม่แล้วก็เต้นก็คือเพลงเอ๊ะ
อ่าฮะ
ร้องแล้วก็เต้นให้ทุกคนดูเป็นครั้งแรกครับ ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็วันนี้ไม่ได้ร้องแค่เอ๊ะด้วยครับ มีอีกตั้ง3เพลงก็ถือว่าเป็นวัน ดีๆ
เออ
ของผมอีกหนึ่งวันเลยครับวันที่ดีมากๆเลย
เออเนี่ย
สำหรับเพลงนี้ก็ยังคงสดใสเหมือนเดิมใช่ไหมคะยังไงบ้างคะ
ก็ ถามว่าสดใสเหมือนเดิมไหมที่ผ่านมาก็ ที่ผ่านมาเพลงแรกเป็นหมอนอิงใช่ไหมครับแต่หมอนอิงก็สดใสในระดับหนึ่งสดนิดนึงครับแต่ว่าเพลงนี้จะสดใสแบบขั้นสุดเลยครับสดใสมากๆใช่ครับ
เออวันนี้
เป็นสีชมพูด้วยวันนี้
ใช่ครับธีมน้องเอคือสีชมพูตั้งแต่ชุดแล้วก็ MV ด้วยครับมีแต่สีพาสเทลซึ่งแบบน่ารักมากๆเลย
เป็นสีโปรดด้วย
เออ
ใช่ครับ
วันนี้แฟนๆก็มากันเต็มเลยทั้งแฟนไทยอินเตอร์แล้วยังมีเพื่อนๆดูมันดีแล้วป้ามามาด้วยอ่ะ
ใช่ครับวันนี้มากันเยอะมากๆเลยครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในดูมันดิก็มาให้กำลังใจกันหลายคนเลยครับแล้วก็ปามาก็มาด้วยครับปามาไม่ได้บอก
อืม เออ
เหมือน เมื่อเช้าปามาเพิ่งรู้เมื่อเช้าครับว่าปามาจะมาด้วย
อ่าเซอร์ไพรส์
ปามาไม่ได้บอกก่อนครับเซอร์ไพรส์เลย
แล้วก็มีเฮียมาให้กำลังใจด้วย
อันนี้เฮียก็
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะ
รู้ครับว่าเขาจะมาแต่ว่า
เออ
ไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหนครับอยู่ดีๆเขาก็โผล่มานั่งข้างหน้าเลยครับเพราะว่าตอนแรกผมก็ถ่ายรูปรวมกับ
เออ เออ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดีอยู่ข้างหลังแล้วก็ขึ้นเวทีมาตอนแรกไม่มีเฮียครับแต่พอมาข้างหน้าปุ๊บเอ้าทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
เออ เออ เออ
ครับ
รู้สึกไงบ้างเราร้องเพลงก็คือแฟนๆก็คือร้องตามได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับเพิ่งปล่อยไป2-3วันเองครับแล้วทุกคนร้องได้แล้วทั้งเพลงเลยครับอาจจะเหลือแค่ท่อนแรปบางท่อนที่
เออ เออ
อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ฝึกมาครับ
เออ
ว่าใน2
ใช่
วันนี่ก็คือไม่ถึง2
เออ
วันดีเลยล้านวิว
ใช่เธอร้าน กว่าวิวแล้วเออ
อ๋อนานแล้วครับใช่ก็
ไวมาก
ดีใจมากเลยครับที่จริงๆผมก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าอย่างตอนหมอนอิงก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับเป็นเอ๊ะก็ยังตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าปล่อยไปแล้วทุกคนจะแบบชอบหรือเปล่าครับก็
อ่าฮะ
อยากจะขอบคุณพี่แทนด้วยครับแล้วก็พี่ข้าว Fellow Fellow ครับที่ร่วมกันแต่งเพลงนี้ให้ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทางมาเบลมากๆเลยครับที่รับเล่น MV เพลงนี้ครับ
ได้ร่วมงานกับระดับเทพของงานดนตรีอย่างพี่แทนและพี่ข้าวเป็นไงบ้างคะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าเขาเป็นสุดยอดเลยครับผมอะติดตามเพลงของพี่แทนลิปตาแล้วก็วง Fellow Fellow ด้วยอยู่แล้วครับซึ่งแบบ เราได้ร่วมงานกับเขาแล้วแล้วเขา ผมรู้สึกว่าพี่แทนน่ะลายเซ็นพี่แทนในการแต่งเพลงคือ
อ่า
จำง่ายและติดหูมากๆเลยครับหลายเพลงที่ผมฟังก็คืออยู่ในหัว
อืม
มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันนี้เราได้ ให้ พี่แทนได้แบบ มาแต่งเพลงให้เราอย่างเงี้ยแล้วมา featuring ด้วยมาแรปด้วย
อืม
เป็นเกียรติมากๆเลย
แล้วจริงๆเราร่วมแชร์ไอเดียยังไงกับพี่แทนไหมคะทีแรก
อ๋อ ก็พี่แทนเป็นคน บอกผมว่าการ เวลาที่พี่แทนแต่งเพลงเนี่ยเหมือนแล้วก็การที่เราจะเป็นศิลปินได้
อ่า
คือไม่ใช่แค่ว่าจะให้ มีคนมาแต่งเพลงให้เราแล้วเราไปร้องอย่างเงี้ยครับคือเราต้องร่วมกันช่วยกันแชร์แบบไอเดียอะไรต่างๆซึ่งเพลงนี้ก็พี่แทนก็ให้การบ้านผมมาเหมือนกันครับตอนแรกพี่แทนก็นัดคุยกันต่อหน้าครับเพราะว่าพี่แทนอยากจะเห็นว่าจริงๆผมมี character แบบไหนเป็นคนยังไงครับก็เลยนั่งคุยกันแล้วก็คุยกันถึง concept เพลงด้วยจนได้ออกมาเป็นน้องเอ๊ะครับแล้วก็ให้การบ้านมาผมก็ไป list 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 มาครับแล้วพี่แทนก็เอาสิ่งที่ผม list ไปเขียนในเนื้อเพลงด้วย
เออ
ก็คือเพลงนี้ผมได้มีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อเพลงด้วยครับ
เป็นช่วงท่อนไหนไหมคะที่เราแบบว่าเป็นแบบเป็นเรามาก
จริงๆทั้งเพลงเลยครับเพราะว่า
เพลงเลย
พี่แทนให้ผม list มา10อย่างครับประมาณ10อย่างว่าการกระทำอะไร
เออ
ของเขาที่ทำให้เราเอ๊ะ
อ่
เออ
อย่างแบบในเนื้อเพลงก็จะมีชอบมากอดชอบมาชมว่าเราน่ะน่ารักหรือว่ามองไปกี่ทีก็ชอบส่งยิ้มให้กันตลอดอันเนี้ยครับ
า อันนี้พูดถึงใคร
<laughs> พูดถึงทุกคนเลยครับ
ทำไมถึงต้องเป็นแมวนิวอยากรู้แมว
ทำไมต้องเป็นแมวก็ผม อยากแบบอย่างตอนหมอนอินก็หมอนอินก็มีแมวใช่ไหมครับแต่เพลงนี้จริงๆพี่ๆทีมงานเขาก็เสนอมาหลายแบบเลยครับตอนแรกมีกระต่ายด้วยแต่ว่ารู้สึกว่า อยากเป็นแมวอีกครับเพราะว่าผมก็เลี้ยงแมวด้วยแล้วแบบแฟนๆก็ชอบบอกว่าผมเหมือนแมวก็เลยเป็นแมวให้เลยครับ
อ่า
MV นี้
ในเรื่องใน MV เนอะน้องแมวของใครอ่ะคามุใช่ไหมชื่อ
ครับ คือคาหมูครับใช่น้องเป็นแมวดาราครับน้องเป็นเซเลบ
ใช่ไหมคามุ ใช่เลย
จริงๆตอนแรกก็คิดอยู่ครับว่าจะเอาจูไลมาเล่นดีไหมแมวที่ผมเลี้ยงครับแต่ว่า น้องไม่ค่อยได้ ถ่ายงานหรือไม่ค่อยได้เจอใครเยอะๆไม่เจอเลยครับกลัวแบบ ถ้าเอาน้องมาถ่ายแล้วน้องอาจจะตื่นคนหรือว่าทำพี่ๆเสียเวลาครับก็เลยใช้น้องที่ professional เลยดีกว่าครับเป็นแมว professional ครับ
อ่ะถามอันนี้ก่อนกลับไปทีนึงเนาะเพลงเราขึ้นติดชาร์ตแบบอย่างไวมาก
อืม ใช่
เป็นไงคะปลื้มแค่ไหน
ดีใจมากๆเลยครับแบบผมก็อย่างคืนวันที่ปล่อยเอ๊ะ
อืม
ก็ปล่อยไปแล้วพอดีคืนนั้นมีงานพอดีครับก็เลยอาจจะไม่ได้ตามดูอะไรเท่าไหร่ว่าติดชาร์ตถึงไหนแล้วมารู้อีกทีตอนเช้าครับตอนที่ไป
เอาซ้ำเลยก่อนนะซ้ำเลย
จำได้
<laughs> แต่ใช้เหงื่อแป๊บนึง
ให้น้องหันหลัง
จบ
อากาศค่อนข้างร้อนครับ ตอนที่ไปแฉครับแฉข่าวเช้าว่าอุ๊ยติดช้าติด หลายอย่างเลยก็แบบ รู้ไปพร้อมๆกับทุกคนเลยครับแล้วเซอร์ไพรส์ดีใจมากๆครับที่แฟนๆช่วยกันดันน้องเอ๊ะช่วยกัน support แล้วก็ช่วยกันเปิดฟังช่วยกันแชร์ต่อด้วยครับ
คือไปถึงไทม์สแควร์แล้วด้วยตอนนี้
โอ้ยใช่ครับอันนี้ตกใจมากเลยครับที่แฟนๆทำให้เหมือนกันอย่างตอนน้องหมอนอิงก็ได้ไป
เออ
ด้วยครับแล้วครั้งนี้ก็ได้อีกแล้ว
เออ
แฟนๆน่ารักมากเลยครับ
เออพูดถึงตอนถ่าย MV สดใสเหมือนที่ออกมาไหม
โอ้ยสดโอ้โหสดใสสดใสมากๆเลยครับ เซตพี่เขาเซตอลังการมากเลยครับเรียกว่า
เออ
MV นี้ DMD Music ก็จัดเต็มมากๆเลยตั้งแต่ตอนหมอนอิงแล้วที่แบบโอ้ยลงทุนไปเยอะมากๆเพลงนี้ก็ เซตยิ่งใหญ่อลังการสีสันสดใสมากครับตอนถ่ายก็โอ้ยแล้ว ยิ่งถ่ายกับทางมาเบลแล้วก็พี่แทนด้วย
เออ
แต่ละคนก็คือ เหมือนเขามี energy ที่ดี energy บวกแบบแผ่ออกมาตลอดเงี้ยครับทำให้แบบถ่าย MV ไม่เบื่อเลยครับสนุกทั้งวันเลย
ก็ยิ้มกับมาเบลนี่คือเป็นสายยิ้มด้วยกันน่ารักมาก
เออ
โอ้ยมาเบลน่ารักมากๆจริงๆครับแบบ ก็ไม่คิดไม่
ได้ชวนมาเล่น MV แล้วอย่างนี้ชวนมาทำอะไรอีกไหม
อุ้ยจริงๆก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับทางมาเบลใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็ อยากจะแบบ จีบตัวมาทั้งพิกซี่เลยครับจีบตัวมาร้องเพลงด้วยกันครับเพราะว่ายังอยากแบบอยากร้องเพลงด้วยครับ
เป็นโปรเจกต์ที่ต่อไปข้างหน้า
อาจจะมีครับขอให้มี
เออ
อันนี้รอแล้วนะ
ครับ
เออรอแล้วนะ
คนรอแล้วนะ
รอเลยครับ
เออคืนนี้เราก็มี challenge ด้วย
ใช่ครับเพลงนี้มี challenge ครับเป็นท่าเต้นครับผมก็เต้นลง TikTok ไปแล้วด้วย
ยากอ่ะท่ายากอ่ะ
เพลงนี้ก็ค่อนข้าง <laughs> ก็ยากอยู่เหมือนกันครับผมก็ฝึกอยู่สักแป๊บหนึ่งเลยครับ
มีเราหมายตาใครจะต้องเต้นให้ได้ไหมคะ
ชวนใครเป็นคนมาเต้นแล้วหรือยังคะ
ก็มีคนกำลังฝึกอยู่ครับ
เออ
<laughs> มีคนกำลังฝึกอยู่ครับเขาก็บอกว่ายากเหมือนกันครับ
ให้เวลาอีกแค่ไหนดีคะ
เออ
อีกเวลาอีกแค่ไหนเหรอครับก็ ให้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับเดี๋ยวน้องจะตกเทรนไปสักก่อน
เออ
ให้เขารีบเต้นก่อนที่แบบ น้องจะ ตกเทรนแล้วกันครับโอ้แต่ขอให้ไม่ตกครับ
เรื่องนี้จะได้เห็นเต้นคู่กันไหมอยู่
เดี๋ยวเห็นแน่นอนครับเห็นอยู่แล้วครับ
เออ
ถามถึงเพลงเกาหลี
ครับ
กับ
special single อ่ะ
โอ้เพลงเกาหลีครับก็เป็นเพลงที่เป็น Special Single ของผมครับที่ได้ร้องกับศิลปินเกาหลีครับพี่พอลคิมซึ่งตอนนี้ก็อัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับอีกไม่นานเร็วๆนี้เดี๋ยวจะบินไปถ่าย
เออ
MV ที่เกาหลีด้วยครับ
ยังไงเป็นยังไงมายังไงคะแบบโอ้โหระดับพอคิมเลยนะเราแบบ
โหก็ ตอนแรกแบบตอนทาง DMD Music เขาติดต่อครับติดต่อเหมือนติดต่อกับทางนู้นทางนู้นก็
อือหือ
สนใจ เราด้วยเหมือนกันครับก็เลยแบบดีลกันแล้วก็ได้มาร้องเพลงคู่กันเลยซึ่งตอนที่รู้ครั้งแรกครับก็ตกใจมากเพราะว่าไม่คิดว่า เด็กตัวน้อยๆอย่างเราครับจะได้แบบ มาร้องเพลงกับ เขาเรียกว่าเป็นตัวพ่อของเพลง OST เกาหลีเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบโอ้ ใช่ครับเซอร์ไพรส์มากเลย
เออตอนอัดนี่คืออัดแยกหรือว่าไปอัดด้วยกัน
ไปอัดด้วยกันเลยครับใช่เจอกันเลยครับแล้วก็พี่พอลคิมช่วยแนะนำอะไรผมเยอะเลยครับพี่พอลคิมคุมอัดเองเลย
แต่นุนิวแบบมีความสามารถในเรื่องของแบบภาษาอยู่แล้วอันนี้เป็นยังไงบ้างเพราะเป็นภาษาคนหมดเลย
ก็ผมชอบฟังเพลงเกาหลีอยู่แล้วครับเลยอาจจะตั้งชอบฟังมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเลยอาจจะติดสำเนียง มาบ้างครับก็เลยเรื่องสำเนียงก็ พยายามทำให้เหมือน native speaker ให้ดีที่สุดครับแต่ว่าเขาก็มีทางฝั่งพี่พอลคิมเขาก็มีคนไกด์ร้องมาให้ครับก็พยายามแกะแล้วก็ร้องตามครับ
เออ
เมื่อไหร่คะเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้ฟังกันเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ ต้นปีหน้าได้ฟังแน่นอนครับ
spoil แนวเพลงสักนิดหนึ่งได้ไหม
spoil แนวเพลงเหรอครับเป็นเพลงอุ้ยเพลงสดใสเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้สดใสเท่าน้องเอะครับแต่เป็นเพลงที่มัน feeling good มากๆเลย
แต่ก็เต้นเหมือนกันใช่ไหม
อาจจะไม่ได้โอ้ไม่เต้นเท่าเอะแน่นอนครับอาจจะถ้าเต้นก็อาจจะแบบ
เออ เออ
พอเขาน่าจะเต้นใช่ไหมอาจจะแบบ
นิดนึง อาจจะมีท่านิดหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเพลงน่ารักครับ
เออจะบินไป เมื่อไหร่อ่ะบอกได้ไหม
ยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าเร็วๆนี้ครับ
บอกไม่ได้แต่ว่าก็เตรียมตัวพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เตรียมตัวพร้อมครับแล้วก็อาจจะต้องรีบถ่ายด้วยครับเพราะว่าวางแผนไปแล้วว่าจะปล่อยช่วงไหนครับต้นปีหน้าครับ
เออ
อีกจริงๆต้นปีหน้าพูดเหมือนนานแต่ว่ามันจะปีใหม่แล้วครับก็อีกไม่นานแล้วครับ
เรียกว่าแฟนๆก็คือ ได้ฟังเพลงเราต่อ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 กันเลย
ใช่ครับตอนนี้แบบมี plan วางไว้เยอะพอสมควรเลยครับ
สิ่งสาม
ซิงเกิล3ก็วาง มีอัดไปบ้างจริงๆซิงเกิลอื่นน่ะก็ plan ไว้แล้วเหมือนกันครับ
เออ
อัดมีอัดไปบ้างแล้วบางเพลงด้วยครับแต่ว่า ก็กำลังดูอยู่ครับว่าซิงเกิล3จะเอาเป็นแนวเพลงแบบไหนดีเพราะว่ามีเพลงที่แบบ ทาง DMD Music เขาก็จีบพี่ๆที่แบบนักแต่งเพลงมาแต่งให้หลายคนเลยเราก็ต้องเลือกครับว่าซิงเกิล3จะเอาแบบไหนดี
แล้วอย่างตัวเราเราอยากได้เป็นแบบไหน
ซิงเกิล3เหรอครับ ซิงเกิลแรกฟังสบายซิงเกิล2น่ารักสดใสซิงเกิล3ก็ ล็อกเหรอ
ล็อกเลย
<laughs> เพลงเราล้อเล่นครับอาจจะเป็นเซ็กซี่เหรอครับโอ้ยเซ็กซี่
เอ้ย
ยังไม่เซ็กซี่หรอหรือเปล่าครับอาจจะเป็นเพลงเศร้าอกหักแบบน้ำตาแตกเลยก็ได้นะครับ
แต่ว่าก็อยากดูนะเซ็กซี่นะ
เออ เออ
<laughs> <laughs> เดี๋ยว
อาจจะมี
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
รอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้นรอลุ้น
ครับ
อ่ะ DMD Land
อ๋อใช่ครับ
ยังไงบ้างเอ่ย
DMD Land นี่ครับถ้าอยากดูเซ็กซี่ดูใน DMD Land ได้ครับ
เอาแล้ว
โอ้ย spoil แล้วสิ
เออ
<laughs> DMD Land
เซ็กซี่เบอร์ไหนเซ็กซี่เบอร์ไหน เซ็กซี่ระดับไหน
เซ็ก ก็มีเซ็กซี่อยู่ครับแต่ระดับไหนก็ เยอะอยู่เหมือนกันครับ
เออเฮียให้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
โอ้โห
เฮีย
เซ็กซี่
ก็ให้แหละครับ
เอ๊ะทำไมดูแบบ
<laughs> เอ๊ะ แต่
เอ๊ะทำไมดูเอ๊ะ
DMD Land มีอะไรให้เอเยอะเลยครับมีอะไรให้แบบมีโชว์ที่ คิดว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นจากผมกับเฮียด้วยครับแล้วก็ ไม่ได้มีแค่แบบผมหรือเฮียหรือว่าผมกับเฮียคู่กันนะก็คือมีผมกับไป collab กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดิด้วยบางทีก็อาจจะไม่ใช่แค่2คนอาจจะเป็น3 4 5 6คนเลยครับว่าก็อยากให้ทุกคนไปดูกันครับว่าเราจะ โชว์มาเป็นรูปแบบไหนครับสำหรับใครที่กดบัตรแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันที่13มกราครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดตอนนี้ยังเหลือบัตรอยู่ครับอยากให้ทุกคน กดไปดูกันจริงๆนะอยากให้ทุกคนไปแบบไปให้กำลังใจเราวันนั้นครับหรือว่าใครที่ไม่สะดวกก็กดบัตรสตรีมมิ่งก็ได้ครับ
เซอร์ไพรส์ใหญ่แค่ไหนคะขอท่าความใหญ่ของเซอร์ไพรส์ DMD Land
โห ใหญ่กว่า backdrop อันนี้เลยครับใหญ่กว่าเลยครับ
พลาดไม่ได้แล้วล่ะจุดนี้
ใช่ครับพลาดไม่ได้เลย
เวทีมันจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน
อุ๊ยเป็นครั้งแรกที่ขึ้น โชว์ที่ Impact ด้วยครับ ใหญ่มากๆเลยครับแบบ ก็ไม่รู้เราไม่เคยไปยืนตรงนั้นด้วยครับก็ไม่รู้ว่า ไปยืนที่ Impact แล้วเราจะเป็นยังไงจะรู้สึกยังไงจะตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนครับบางทีอาจจะก็มองได้หลายมุมว่า มีแฟนๆไปหาเยอะก็ตื่นเต้นมากครับแต่บางทีอาจจะแบบ เยอะหรือแฟนๆอยู่ไกลเกินจนแบบ ก็คงอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าเป็นอย่างแรกครับน่าจะตื่นเต้นมากๆ
อ่ะ
การตัก
Survivor
Survivor ครับใช่ตอนนี้เปิดกล้องไปแล้วด้วยครับเปิดกล้องไปบางส่วนแล้วครับแต่ว่ายังเก็บเป็นความลับอยู่ครับยังบอกอะไรได้ไม่ค่อยยังบอกอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ
ไม่เคยยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะเป็นซอมบี้หรือเปล่านุนิวจะเป็นหรือเปล่า
ยังบอกไม่ได้เลยครับ ใช่แต่มีคนเป็นซอมบี้แน่นอนครับอุ๊ย
เออเอา <laughs> คนใกล้ตัวหรือเปล่า
บอกได้แหละ
ก็เป็นซอมไบเวอร์มัน
บอกได้แหละครับ
เออ Survivor ต้อง
ก็ต้องมีคนเป็น
ก็ต้อง
มีนะ
ซอมบี้
มีซอมบี้อยู่แล้วครับใช่แต่ว่าจะเป็นใครไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่นุนิวรอดใช่ไหม อ่ะฝากดีไหมคะฝากซิงเกิลฝาก
เออฝากอะ ฝาก
<laughs> ครับ
DMD Land Survivor
ได้เลยครับก็ขอฝากเพลงเอ๊ะด้วยนะครับก็วันนี้เป็นวัน showcase ของเพลงเอ๊ะนะครับเป็นซิงเกิล2ของนุนิวเลยครับก็เป็นเพลงที่ อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขมากๆเวลาฟังครับเพราะว่าผมตั้งใจร้องแล้วก็ตั้งใจใส่ความสุขตอนที่ร้องเพลงนี้ลงไปเยอะมากๆเลยยังไงก็ อยากให้ทุกคนไปเอ๊ะกันทุกวันเลยครับแล้วก็ รับฟังได้ที่ YouTube DMD Music ครับแล้วก็หรือทุกคนจะขอไปที่คลื่นวิทยุต่างๆก็ได้นะครับพี่ดีเจ ใจดีเปิดให้แน่นอนครับอยากให้แบบ
กี่ล้านคะ เอากี่ล้าน
เวลอะไรนะครับ
เอากี่ล้านดี
เอากิจโอ้ยอยากให้ไปถึงแบบหลายๆล้านเลยครับใช่ไปอยากให้ไปได้ไกลกว่าหมอนอิงด้วยครับ อยากให้น้องเอไปได้ไกลๆเลยครับยังไงก็ฝากเปิดฟังกันบ่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ขอฝาก Special Single ด้วยครับที่เป็นซิงเกิลพิเศษที่ผมร้องกับพี่พอลคิมครับศิลปินเกาหลีก็เดี๋ยวต้นปีหน้าต้นปี 2567 ได้ฟังแน่นอนครับใช่ครับแล้วก็ขอฝาก DMD Land ด้วยครับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของบ้านดูมันดิของผมเลยครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขึ้นโชว์เยอะมากๆเลยครับก็มีโชว์ ที่ยิ่งใหญ่อลังการตระการตาหลายโชว์มากๆใช่ก็อยากให้ทุกคนกดบัตรไปดูกันนะครับก็วันที่ 13 มกรานี้ครับที่ Impact เมืองทองธานีครับแล้วก็
ต่อได้
อ๋อแล้วก็มี Zomvivor ครับอย่างสุดท้ายครับก็เป็นซีรีส์โปรเจกต์ใหญ่มากๆของบ้านดูมันดิพวกเรานะครับก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ซึ่งรู้สึกว่าประเทศไทยยังไม่ค่อยมีซีรีส์แนวนี้เยอะมากสักเท่าไหร่ครับก็เรื่องนี้โปรเจกต์ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆครับแล้วก็ได้นักแสดงระดับตำนานมาร่วมแสดงด้วย เปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบางส่วนยังไงก็ฝากรอติดตามภายในปีหน้าแน่นอนครับ
ขอย้อนถามพอ
ครับ
special ซิงเกิลจะมีโอกาสพาเขามาไหม
พาเขามาไม่แน่ใจครับแต่ว่าถ้าเราไปหาเขาน่าจะมีนะ <laughs> ถ้าเราไปหาเขาที่นู่นน่าจะมี
ลองจีบหน่อย
เออลองจีบลอง
ครับ
ลองจีบหน่อย
จีบ
แต่ถ้าพาเขามาล่ะครับเดี๋ยวต้องลองติดต่อดูก่อนนะครับไม่รู้ว่าเขาจะพี่พอลคิมจะสะดวกไหมครับเพราะว่าคิวงานเขาน่าจะแน่นมากๆเลยครับจริงๆหาคิวถ่าย MV นานพอสมควรเหมือนกันครับกว่าจะแบบคลิกลงตัวกันครับใช่
ตาม
เราติดตามเลย
นี่ขอ ท่านิดนึงละกัน
เอ๊ะล่ะครับ
นิดนึง
ไปเต้นไปเอ๊ะนิดนึงเอา
เต้น
challenge เราอ่ะมันยากไง
เออ
ก็ยาวเหมือนกันนะครับ
เออ
สองท่าไหม
จากครึ่งหก
สักครึ่งฮุก แป๊บนึง
น้องเอครับ <laughs> แต่ตรงนี้เขินจังเลย ก็จะมาจาก
กรุบกริบกรุบกริบ
เอ๊ เอ๊ฉันต้องมี something แน่เลยเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าเธอได้เตรียมหัวใจวันที่วางเอาไว้ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ ประมาณนี้ครับ